B B King ตำนานบลูผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สวัสดีผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานเพลงบลูผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเด็กน้อยที่ยากจนในไร่ฝ้ายแห่งมิสซิสซิปปี แต่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นราชาแห่งบลูที่คนทั่วโลกรู้จัก นั่นคือ B B King หรือชื่อจริงว่าไรลี่บีคิง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ในครอบครัวยากจนที่สหรัฐอเมริกา ในยุคที่การแบ่งแยกสีผิวยังคงรุนแรงและโอกาสสำหรับชาวแอฟริกันอเมริกันมีน้อยมาก ชีวิตในวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขายังเล็ก เขาอาศัยอยู่กับแม่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่แม่จะเสียชีวิตเมื่อเขาอายุเพียงเก้าขวบ หลังจากนั้นเขาอยู่กับยายและป้า ชีวิตในช่วงนั้นเขาต้องทำงานในไร่ฝ้ายเพื่อหาเลี้ยงชีพได้ค่าแรงวันละเพียงไม่กี่สตางค์ บทเรียนแรกที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของ B B King คือการไม่ยอมให้สภาพแวดล้อมกำหนดชะตาชีวิตแม้จะเกิดมาในครอบครัวยากจน แต่เขาไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา ความรักในดนตรีของเขาเริ่มต้นตั้งแต่เด็กที่โบสถ์ในชุมชน เขาได้ร้องเพลงในคณะนักร้องประสานเสียงและเรียนรู้ที่จะเล่นกีตาร์อย่างง่ายๆ มีเรื่องเล่าว่ากีตาร์ตัวแรกของเขาทำมาจากเชือกที่ขึงบนไม้กระดานและกระป๋องน้ำมัน แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นที่จะเล่นดนตรีแม้จะไม่มีเครื่องดนตรีจริง บทเรียนที่สองที่เราได้เรียนรู้คือ ความคิดสร้างสรรค์และการไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด เมื่อไม่มีกีตาร์ เขาสร้างมันขึ้นมาเอง เมื่อไม่มีโอกาส เขาสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ในวัย สิบแปด ปี เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำนั่นคือการออกจากบ้านเกิดเพื่อไปตามความฝันของตัวเอง เขาเดินทางไปยังเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซี ซึ่งเป็นศูนย์กลางดนตรีในขณะนั้นโดยมีเงินติดตัวเพียงน้อยนิด การตัดสินใจครั้งนี้ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก บทเรียนที่สามคือ การกล้าที่จะเสี่ยง การออกจากพื้นที่ปลอดภัยเพื่อไปตามหาความฝัน บางครั้งเราต้องทิ้งสิ่งที่คุ้นเคยเพื่อก้าวไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในเมมฟิสชีวิตไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด เขาต้องทำงานหลายอย่างเพื่อเลี้ยงชีพ ขับรถส่งของ ทำงานในโรงงาน และพยายามหาโอกาสเล่นดนตรีตามผับและคลับต่างๆ บางครั้งเขาต้องเล่นตามถนนเพื่อหาเงินเลี้ยงปากท้อง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเขาได้มีโอกาสเล่นในรายการวิทยุท้องถิ่น แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาต้องผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งเขาเล่นดนตรีในบาร์แห่งหนึ่งเกิดการทะเลาะวิวาท จนมีการจุดไฟไหม้อาคาร เขาวิ่งออกมาด้วยความตกใจแต่นึกขึ้นได้ว่าลืมกีตาร์คู่ใจไว้ข้างใน จึงวิ่งกลับเข้าไปในอาคารที่กำลังลุกไหม้เพื่อนำกีตาร์ออกมา ภายหลังเขาได้ตั้งชื่อกีตาร์ตัวนั้นว่า ลูซิล และใช้ชื่อนี้กับกีตาร์ของเขาตลอดมา บทเรียนที่สี่คือความรักและความทุ่มเทในสิ่งที่ทำ เขารักการเล่นดนตรี รักกีตาร์ของเขาจนยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน ความรักและความทุ่มเทเช่นนี้เองที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุด ตลอดทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บี บี King ได้ทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วประเทศ บางปีเล่นมากกว่า สามร้อย คอนเสิร์ต แสดงให้เห็นถึงความขยันและความอดทนอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่เคยหยุดทำงานหนักและไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง บทเรียนที่ ห้า คือความสม่ำเสมอและความอดทน ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ความสำเร็จระดับโลกของ บี บี King เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่อเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่นักดนตรีร็อกผิวขาว และได้แสดงในเทศกาลดนตรีใหญ่ๆทั่วโลก เขากลายเป็นไอคอนของดนตรีบลูได้รับรางวัลแกรมมี่ถึง สิบห้า รางวัล และได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในนักกีตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่ บี บี King ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เขายังคงเป็นคนถ่อมตน มีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขาได้ตั้งมูลนิธิ บี บี King Foundation เพื่อช่วยเหลือเด็กด้วยโอกาสและสนับสนุนการศึกษาดนตรีสำหรับเยาวชน บทเรียนที่ หก คือ การไม่ลืมรากเหง้าและการตอบแทนสังคม ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จส่วนตัว แต่รวมถึงการช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จด้วย บี บี King เล่นดนตรีอย่างต่อเนื่องแม้ในวัยชรา เขายังคงทัวร์คอนเสิร์ตจนอายุ แปดสิบเจ็ด ปี แสดงให้เห็นถึงความรักในดนตรีอย่างแท้จริง เขาจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม คศ สองพันสิบห้า ทิ้งไว้ซึ่งมรดกทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ บทเรียนสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของ บี บี King คือการทำในสิ่งที่รักจนวันสุดท้ายของชีวิต ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่เรารักและมีความหมาย ชีวิตของ บี บี King สอนเราว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน เราสามารถสร้างชีวิตที่ดีได้ด้วยความมุ่งมั่น ความอดทนและความรักในสิ่งที่ทำ ขอให้เรื่องราวของ บี บี King เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆในชีวิต